วัยเก๋าฉลาดรู้เน็ตตอน รักหล่อลวง
เฮ้ย
นี่คุณพี่หน้าเซ็งแบบเนี้ย มองจากวงแหวนดาวเสาร์ยังรู้เลยว่าเบื่อปู่ต้านะ
ช่วงนี้อยู่แต่ในห้องทดลอง ไม่ค่อยออกมาคุยกันเลยนะสิ
เอานี่ไหมคะ น้องอ่ะมีแอปพลิเคชันอยากนำเหนอฝุดฝุดนี่เลยจ้า แอปพลิเคชันวัยเก๋าเลเวอร์แอปที่จะช่วยหาเพื่อนคุยให้คนวัยอย่างเราเรา
ฉันว่ามันดูแปลกๆอยู่นะ
ตายแล้ว ลืมตอบสเตฟานสุดหล่อ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเราได้ รีบตอบดีกว่า
เอาที่สบายใจเลยจ้ะ
<laughs> ชื่อสเตฟานนี่ก็เท่ไม่เบาเลยแฮะ การเป็นคนหล่อนี่มันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ดูอย่างยายป้านี่หลงชั้นหัวปักหัวปั๊มต้องตอบให้ไวเลย เดี๋ยวเสียคะแนน เจ้าบีตลาดที่สุดเลยครับงุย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 เอ้ยลืมไปต้องเป็นฝรั่งนี่หว่า คือ you are so cute งุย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  นี่หลานรักไปดูยอดเงินในบัญชีทีซิว่าเป็นดั่งที่ใจหวังไว้หรือเปล่า
ว้าว เงินเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลยค่ะคุณอา ทำได้ยังไงคะเนี่ย บอกแผนการอันชั่วร้ายหน่อยสิคะ
จะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนะ แผนของอาน่ะพวกวายร้ายตัวท็อปๆเขาใช้กันนั่นคือ scammer หรือนักต้มตุ๋นบนโลกออนไลน์
โอ้ว้าว ปรบมือสิคะรออะไร
มีตั้งแต่ scam ค่าธรรมเนียมศุลกากร โดยตีสนิทเหยื่อผ่านทางออนไลน์และหลอกลวงว่าจะส่งของมาให้แต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมทางศุลกากรมาก่อน scam บัตรเครดิต หลอกลวงโดยส่งข้อความเพื่อให้ยืนยันข้อมูลบัตรเครดิตพอได้ข้อมูลมาก็จะนำข้อมูลบัตรเครดิตไปใช้จ่ายออนไลน์ได้ scam ถูกรางวัล หลอกลวงโดยส่งข้อความว่าได้รับรางวัลแต่ต้องส่งข้อมูลส่วนบุคคลมาให้พอได้ข้อมูลพวกนี้เราก็เอาไปเปิด Facebook คนนั้นใหม่แล้วไปหลอกขอเงินจากคนที่เขารู้จักไง scam พิศวาสหรือ romance scam วิธีนี้แหละที่อาใช้น่ะหลอกลวงเหยื่อได้เยอะที่สุดแค่สร้างโปรไฟล์ใหม่ให้ดูดีมาหลอกให้เหยื่อตายใจ ถ้าสังเกตให้ดีๆ scammer พวกนี้จะมียอดไลค์และมีเพื่อนในโซเชียลมีเดียน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่สังเกตกันหรอกนะเพราะหลงความหล่อรวยไฮโซของเราไปแล้ว
อ๋อฮะ คุณอาเราเนี่ย หล่อชั่วรวย handsome จริงๆ สุดยอด
ฮ่าฮ่ามีเหยื่อทักมาอีกแล้ว พวกนี้จะหลงอะไรนักหนากับแค่รูปคนหล่ออะจุยน่ารักอ่ะ
เออ
มีอะไรให้ตกใจเหรอฮะ ฉันก็แค่ใช้ AI สุดล้ำของฉันแต่งหน้าให้ แล้วก็เอาแอปในมือถือแต่งให้ออกมาสวยเช้งกระเด้ไปอีกก็เท่านั้นเอง วิธีนี่แหละ ที่จะทำให้เจ้าสแกมเมอร์วายร้ายนั่นตายใจน่ะ
ไหนไหนใครเป็น scammer อะไร เอามาดูหน่อยสิ โอ้ย นี่มันสเตฟานนี่ และปูต้าแน่ใจได้ยังไง ว่าพี่สเตฟานของฉันน่ะ เป็นวายร้ายอะไรนั่น
ฉันจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะ วิธีตรวจสอบและป้องกันสแกมเมอร์คือ 1. ตรวจสอบแหล่งที่มาและข้อความว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าเป็นข้อความที่อ้างว่ามาจากแหล่งไหน ให้โทรไปตรวจสอบที่แหล่งนั้น เช่น ธนาคารหรือบริษัทต่างๆ และอย่าไปหลงเชื่อหรือกดเข้าไปในลิงก์ที่เขาส่งมา เช่น ชวนไปลงทุน อย่าหลงถ้อยคำหวานล้อม หรือให้ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญไป 2. ติดตั้งโปรแกรมป้องกันผู้ลักลอบ เช่นสปายแวร์ เพื่อป้องกันเครื่องไม่ให้ถูกเจาะเข้ามาได้ ซึ่งบางเว็บไซต์ที่เราเข้าไป อาจติดโปรแกรมไม่พึงประสงค์แฝงตัวเข้ามาด้วย 3. ตรวจสอบรูปโปรไฟล์ผู้ต้องสงสัย ในเบื้องต้นทำการเซฟรูปที่สงสัย และกดเข้าเว็บไซต์ Google Image Search เพื่ออัปโหลดรูป เท่านี้ก็จะขึ้นข้อมูลของเจ้าของภาพขึ้นมา แล้วนำไปเทียบประวัติ ดูว่าตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงให้สงสัยได้เลยว่าเป็นสแกมเมอร์ 4. ตรวจสอบว่าเป็น romance scam หรือไม่ สแกมเมอร์มักหลอกลวงโดยบอกว่าตัวเองมีงานดี รายได้สูง และส่วนใหญ่แสดงตนว่าเป็นชาวต่างชาติ พูดจาหวานล้อมเก่ง และมักแสดงความสนใจในตัวเรามากเป็นพิเศษ และมักสร้างสถานการณ์ให้เราต้องใจอ่อนเสียเงิน เช่น ยืมเงิน ชวนลงทุน หรือให้จ่ายค่าของที่จะส่งไปให้ แลกกับดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนที่สูงเวอร์มาก และที่สำคัญ ควรหลีกเลี่ยงการเปิดกล้องคุย และไม่ควรให้ข้อมูลส่วนตัวอย่างเด็ดขาด ในบางกรณี สแกมเมอร์จะเปิดกล้องและโบกมือให้เพื่อให้เหยื่อตายใจว่ามีตัวตนจริง หากพบว่าเป็นสแกมเมอร์ ควรระวังตัวให้มาก ไม่พูดคุยและสนทนาต่อ ให้กดบล็อกการติดต่อไปได้เลย ซึ่งสเตฟานของแกน่ะยายน้อย เข้าข่ายสุดๆ เอาละฉันจะลองหลอกล่อดูก่อน คนอะไรไม่รู้ถูกใจแต่แรกพบฮะเฮ้ยอะไรกันน่ะนี่จะให้เราโอนเงินให้อย่างนั้นเหรอ เงินน่ะหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่รักแท้น่ะอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วก็ได้
จ้าจ้า อาสุดหล่อ
เอาไปให้หมดเลยจ้า My Love ของสเตฟานไม่สิของอัครเดช โอ้โห จอมวายร้ายนี่มันโอนมาให้ฉันแล้วเอาละต้องให้รางวัลกับมันหน่อย <laughs> อยากรู้จักพี่มากกว่านี้เปิดกล้องหน่อยได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยเอาไงดีอ่ะหน้าเราไม่เหมือนกับรูปโปรไฟล์ซะด้วย พี่จะเป็นยังไงตาหวานก็รักพี่จ้ะ My Love รับสายวิดีโอคอลสิจ๊ะ เฮ้ยขนลุก My Love อย่างนั้นเหรอ ไง เมื่อน้องตาหวานบอกให้เปิดเราก็จะทำตามคำเรียกร้องของหัวใจละนะ
อ้อยเหม็นความรัก
เอาล่ะกดรับเลยนะสวัสดีครับค่ะพี่สุดหล่อ น้องตาหวานเองนะ <laughs> ฉันว่าแล้วว่าต้องเป็นแก อัครเดชจอมวายร้ายเงินที่แกโอนให้ฉันน่ะฉันจะโอนคืนทุกคนเลยแล้วตอนนี้ฉันก็อัดวิดีโอถ่ายทอดให้ทุกคนที่แกหลอกได้รู้ทั่วกันแล้วว่าโฉมหน้าพ่อสเตฟานสุดหล่อก็คือแกนั่นเอง <laughs> นี่มันปู่ต้านี่หว่า
สุดยอดไปเลยตะแก่อัครเดชนี่แสบจริงๆว่าแต่ยายน้อยหายไปไหนล่ะเนี่ย
น่ะน้อย ไหนแกบอกว่าส่งเงินไปสร้างอนาคตด้วยกัน แก ตาย
แผนกำลังไปได้สวยแล้วเชียวฝากไว้ก่อนเถอะ
เอาเลยค่ะคุณอา วิ่งเลยค่ะ อ้าววิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน